ขอพลีให้เจ้าทุกห้องหัวใจ จะอย่างไร หัวใจของพี่ก็หวัง ขอเพียงแด่น้อง อย่าขุ่นข้องเกลียดชัง ดับไฟความหวังปิดทางสร้างรักสองเรา พี่นี้ไม่มีเครื่องเส้นใดใด พูดจากใจ รักจริงยิ่งกว่าคุณเขา เปรียบดวงจันทรารักฟ้าอาทิตย์ดวงดาว ใจพี่รักสาวใช่น้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เสือขาดจ้องปองแจ้งแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม ป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม เห็นใคร พี่ก็ไต่ถามได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา
ครับสวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับผม เมื่อไหร่ที่มาม่าปลากระป๋องนะครับยอดขายทะลุเป้า นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณของเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ กำลังซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ถดถอยครับผม แต่เรายังต้องหยัดยืนอยู่นะครับผมลดต้นทุนนะครับลด ค่าใช้จ่าย นะครับลดพลัง เก็บไว้นะครับทำประโยชน์ให้มากนะครับ สินค้าทุกตัวการผลิตทุกตัวต้องได้คุณภาพ เราจะสู้กันครับท่านจะสร้าง ผลผลิตให้งอกเงยเราจะดูแลท่านด้วย เครื่องมือเครื่องจักร ที่นำพาความสะดวกสบายท่านครับผม ขอบคุณนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก SCB รุ่งเรืองครับผม สวัสดีครับ